สวัสดีครับ อืม วันนี้ผมก็ ไปเจอ topic topic หนึ่งครับของกระปุก ก็เลื่อนดูข่าวสารไปเรื่อยๆครับ ก็เห็น topic นี้ หัวข้อเขามีว่า อดีตพนักงานบนเรือสำราญเล่าเรื่อง เบื้องลึก ชีวิตกลางน้ำ ทำไมนอนกับคนอื่นไม่ถือว่านอกใจนะครับ ทำไมนอนกับคนอื่นไม่ถือว่านอกใจนะครับ อืม ผมเห็น topic นี้ผมก็ เอ๊ะ ทำไมพนักงานบนเรือสำราญถึงมีความคิดแบบนี้ก็เลย ก็ อยากจะเข้ามาดูนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของ พนักงานสาว คนหนึ่งนะครับ ซึ่งเธอทำงานอยู่บนเรือสำราญ เธอก็เล่าถึงเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ กับ คนที่ไม่ใช่คู่ของตัวเองนะครับ ถ้าหากทำบนเรือเนี่ยนะ ก็จะถือว่าเป็นการ ไม่นอกใจครับ เป็นเรื่องธรรมดาว่างั้นเถอะ ผมก็เลย เอ๊ะ มัน มันใช่เหรอ มันผิดแล้วแบบเนี้ย ก็ ก็ไม่รู้นะครับว่าวัฒนธรรมของพวกชาวต่างชาติฝรั่งเนี่ย เขา เขาคิดยังไงกัน แต่สำหรับผม ผมก็ไม่ ไม่เห็นด้วยนะครับ ก็เลย อยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้ ในเรื่องของ การ เป็นมนุษย์ที่ดีครับ เป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ที่เก่งที่สุด ในการ คิดพระธรรมขึ้นมา หลายๆ หัวข้อในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ แล้วก็ ถือว่าพระธรรมของท่านเนี่ยเป็นหลักยึด ที่ดีที่สุด แบบที่ไม่ คนอื่นไม่สามารถที่จะ คิดได้แบบท่านนะครับ ศาสนาอื่นก็ ไม่มีแบบนี้นะครับ ก็ไม่ไม่ ผมก็จะไม่ขอพูดอะไรมาก แค่ แค่จะขอ พูดถึงความเก่งของพระพุทธเจ้า ศาสดาของศาสนาพุทธเนี่ยแหละครับ ว่าท่านเก่งมากๆ เพราะท่านได้คิด คิดหลักธรรม ที่สามารถที่จะ พิสูจน์ได้ แล้วก็ถูกต้องตรงจริง ก็ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย หรือที่ในพระธรรมเรียกว่าอายตนะหกครับ ทั้งภายนอกและภายในเนี่ย ท่านก็ทรงตรัสไว้ ในเรื่องนี้ ได้ถูกต้องมากๆเลย แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ มันเป็นแบบนั้น มนุษย์เรามีอายตนะทั้งหกเนี่ยครับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เมื่อ สองพัน สองพัน ปีที่แล้ว หรือว่า อีก สองพัน ปีข้างหน้าเนี่ย ก็จะมี อายตนะหกเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเหมือนกัน ก็ต้องไปดูในหลักธรรมนะครับ ว่าท่านพูดไว้ว่ายังไงก็ถ้าอยากทราบอยากรู้ก็ ต้องศึกษาเรื่องนี้ดู ใน ผู้ที่เป็นต่างศาสนิกกันนะครับ ก็ลองศึกษาดูครับ จะรู้ว่าพระพุทธเจ้าที่ผมนับถือเนี่ย ที่ผมยกย่องท่านว่าเก่งที่สุดเนี่ย ท่านเก่งยังไงแล้วก็ ดียังไงครับ ก็ กลับมาพูดถึงเรื่องของความเป็นมนุษย์นะครับ มนุษย์ เป็นสัตว์ที่ ประเสริฐที่สุด มี คุณภาพ มีศักยภาพ แต่ถ้ามนุษย์ไม่มีหลักยึดนะครับ ก็ มนุษย์ก็จะทำตัว ไม่ต่างกับสัตว์นะครับ ก็ ไม่ได้หยาบคายนะ แต่พูดให้เห็นภาพครับว่าสัตว์เนี่ย เขาจะทำตามอารมณ์ครับ แล้วก็ไม่มีหลักยึด ทำตามสัญชาตญาณหรือ พูด ไม่ไม่ไพเราะเท่าไหร่ก็ทำตามสันดานครับ ทำตามอารมณ์ รู้สึกยังไงทำเลย ไม่มีการยับยั้งชั่งใจครับ ก็เป็นเส้นบางๆนะครับ ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ ส่วนมนุษย์ที่ดีนะครับ จะต้องมีหลักยึด อย่างผมเนี่ย ผมก็ขอ หยิบพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นเป็นหลักของผม แล้วก็น้อมตัวเองเนี่ยทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าครับ ก็คือพระธรรมนั่นเอง ถ้าเรามีหลักเนี้ย ก็จะ ถือว่าเป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพมากๆครับ ก็ขออนุญาตพูดว่าถ้ามนุษย์เราเนี่ยมีหลักเดียวกัน ยึดสิ่งเดียวกัน มีศาสนาเดียว ถ้าเป็นไปได้ก็คือสมมุติว่าถ้า ทั้งโลกเนี่ย มีศาสนาเดียวเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยนะครับ ถ้า โลกของเราใบนี้นะครับ มีศาสนา เดียวกันหนึ่งเดียว มนุษยชาติทุกๆคนเนี่ยปฏิบัติ ภายใต้ศาสนาเพียงศาสนาเดียว มีหลักยึด เป็นหลักเดียวกัน มีศาสดา องค์เดียวกัน ความขัดแย้ง สงคราม หรือการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ขยายอาณานิคม แข่งขันทะเลาะกันเนี่ย มัน มันจะไม่มีครับ มัน มันจะเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็จะมีสันติภาพ ความสงบสุข ความเมตตากรุณานี่ก็จะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก หากมีศาสนา เดียวกัน เราก็ จะมีความสบายใจครับ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปประเทศไหน ไปเยือนที่ใดๆ บนโลกใบนี้เราก็ จะมี หลักยึดเดียวกัน มีพระธรรมของพระพุทธองค์นั่นเอง ถ้ามันเป็นไปได้ก็คงจะดีมากๆนะครับ เพียงแต่ว่า ก็ปฏิบัติตามประเทศนั้นๆ ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่เนี่ย เราก็เคารพซึ่งกันและกัน เพราะว่า แต่ละชนชาติ ก็จะมีลักษณะของตัวเองเฉพาะตัวนะครับ เรา ก็ต้องเคารพในสิ่งนั้น แล้วก็เชิดชู ขนบธรรมเนียมประเภทประเทศของเขา เอาไว้นะครับ ไม่ใช่ว่า พยายามเปลี่ยนแปลงของเขา อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ ว่า ก็ อย่างประเทศ ทางตะวันตกก็จะมีวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่ง ตะวันออกก็จะเป็นวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่ง เนื่องจากสภาพพื้นที่ภูมิประเทศภูมิศาสตร์ของเขา ลักษณะอากาศ ก็แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้น การดำเนินชีวิตและก็วัฒนธรรมย่อมต่างกันครับ ไอ้การที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงหรือว่าเอาขนบธรรมเนียมของเรา ไปให้เขาทำเนี่ย หรือบอกว่าของเราดีกว่าเนี่ย อันนี้ไม่ควรทำนะครับ เราควรจะเคารพ ในความ เป็นสัญลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ ของชนชาติและประเทศนั้นๆครับ ก็เวลาเราไปเยือน เพื่อนบ้าน เราก็ ไปซึมซับ ไปเรียนรู้วัฒนธรรมของเขา แล้วก็ให้เกียรติเขา แล้วก็มีมารยาทเคารพกฎกติกาของเขาไปครับ ภายใต้ ศาสนาเดียวกันเนี่ยครับ หากศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนายืนหนึ่งนะครับ แล้วก็ปฏิบัติ ทั่วกันเหมือนกันทั่วโลกเนี่ยผมว่า เราจะมีความสุขอย่างแท้จริงครับ มนุษยชาติทุกคนบนโลกนี้ก็จะมีความสุข อย่างแท้จริงแน่นอนครับ ครับ ก็ พูดในเรื่องของศาสนา เกริ่น เกริ่นไว้ก่อนเลยครับ ก็ กลับมาพูดถึงความเป็นมนุษย์นะครับ ก็ จากบทความของอดีตพนักงานบนเรือ สำราญกลางน้ำนะครับ เขามองว่าการมีเพศสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ไม่ใช่คู่ของตัวเองเนี่ย จากการทำงานบนเรือเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับ ไม่ถือว่าเป็นการนอกใจ ผมมองว่า มันเป็นเรื่องที่ผิดมากนะครับ ผิด มันจะทำให้ เสถียรภาพ ความมั่นคง ของสถาบันครอบครัว พังแตกแยกนะครับ เพราะว่า พื้นฐานของครอบครัวนะครับ เกิดจาก ชายหญิงคู่หนึ่ง ก็จะมีบุตรนะครับ มีลูก เมื่อครอบครัวมีปัญหานะครับ เมื่อเกิดการนอกใจกัน มันเป็นไปไม่ได้นะครับว่าการนอกใจอย่างเช่นการทำงานของ ผู้หญิงคนนี้ในในในเรือสำราญนะครับ จะไม่มีปัญหาเลยเนี่ย ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ มันต้องมีปัญหาแน่นอน ก็จะมาพูดถึง สถาบันครอบครัวแล้วกันนะครับ ถ้าหากมนุษย์เรา วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องครอบครัวครับ มนุษย์เราถ้าครอบครัวแตกแยกนะครับ ครอบครัวมีปัญหา คือ อาจจะ พ่อดื่มเหล้าแม่นอกใจ ลูกก็จะต้องมีปัญหาแน่นอนครับ พูดถึงหลักยึดดีกว่า ครอบครัวไหน พ่อแม่คนไหน ครอบครัวใด ไม่มีหลักยึด ไม่มีศีลธรรม ไม่มีศาสนา อย่างผมนี่ก็ขอยกศาสนาพุทธขึ้นมา เป็นตัวนำนะครับ ว่าถ้าครอบครัวไหนไม่มีการปฏิบัติตาม ศาสนา ไม่มีพระพุทธเจ้าในหัวใจ ไม่สั่งสอนลูกเลย ก็ต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวเองครับ พ่อแม่ก็คงไม่มี การยึดหลักธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็ใช้ชีวิตไปตาม อารมณ์ หมายต้องพูดแบบพูดตรงๆก็คือตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเองนะครับ ก็ ขาด ขาดการนึกถึงเรื่องศาสนาพุทธเข้ามาน้อมใส่ตัวเอง แล้วก็ส่งผลทำให้ไม่ได้สั่งสอนลูกด้วย เริ่มจาก พ่อแม่เนี่ยทำผิด แล้วก็คิดว่าไม่เป็นไร เพราะไม่มีศาสนา ลูก ย่อมได้รับผลกระทบอยู่แล้วครับ เด็กจะต้องกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาแน่นอนครับ สังคมในปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึงเอาแค่ในประเทศไทยนะครับว่า หากพ่อแม่เป็นแบบนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าในหัวใจเลยไม่มีศาสนาพุทธเข้ามาน้อมปฏิบัติตามหลักพระธรรมเลยเนี่ยเด็กมีปัญหาแน่นอนเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่จะดีรอดมาได้เนี่ยก็น้อยแน่นอนครับ ไอ้ที่จะไปบังเอิญไปพบเจอหลักธรรมแล้วน้อมตัวเองเข้าหาหลักธรรมปฏิบัติเนี่ย ผมว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆครับ ไอ้ที่มีปัญหาเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอน มันก็จะก่อให้เกิดหายนะภัยพิบัติ ต่อมาครับ มันก็จะเกิดอาการผิดเพศรักกับเพศ ติดเพื่อน ติดแฟน ติดเหล้าติดยา เอ่อ มีเพศสัมพันธ์แล้วก็ท้องนะครับ แล้วก็ มีการโกหกมีการขโมยไอ้ศีลห้านี่ก็คือผิดผิดหมดเลยนะครับ อยากได้ของคนอื่นเขา อืม มีการ แสดงอารมณ์ร้ายๆออกมานะครับ ขาดจิตสำนึกที่ดี ไม่ได้ทำตามศีลธรรมเกิดอาการ เรียกร้องความเป็น อิสรภาพของตัวเองนะครับ เกิดจากการขาดความอบอุ่นในครอบครัวนั่นเอง ขาดความรักนั่นเองครับ เพราะว่าครอบครัวไม่อบอุ่นก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่พูดมาเนี่ยเกิดขึ้น ทั้งนั้นเลย แล้วก็บางคนถ้าอารมณ์ไม่แรงก็จะกลายเป็นคน อ่อนต่อโลกแล้วก็ถูกหลอกได้ครับก็ชีวิตก็จะพัง ในที่สุด ก็ขอพูดถึงเรื่องเพศนิดนึงครับเพราะปัจจุบันเนี้ย ผม เห็นสังคม ทั่วโลกเลยนะผมเห็นนะก็มีการสนับสนุนให้เกิดการ ยอมรับ ในเพศที่ สามมันไม่ใช่แค่สามนะครับมันเป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แอล จี บี ที คิว วาย แซด ทั่วโลกครับ ก็ เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับ เป็นหายนะเลยนะครับอันนี้ผมมองว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับ ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยสร้างมาแค่หญิงกับชายนะครับตั้งแต่ยุคไหนละยุคที่เป็น สัตว์โคมันยองนะครับก็ ก็จึง เป็นแค่หญิงกับชายนะครับ พื้นฐานครอบครัวก็เกิดจากเพศหญิงกับเพศชายที่ปฏิสนธิกัน แล้วก็เกิด เป็นมนุษย์อีกคนหนึ่งขึ้นมาก็คือ แบบนี้คือธรรมชาติครับ แต่ตอนนี้เราเราสนับสนุนการผิดธรรมชาติขึ้นมา ซึ่ง ผมไม่เห็นด้วย อย่างมากเลยนะครับ สำหรับคนที่ ผิดเพศนะครับ แปลงเพศไปเลยดีกว่า ถ้ารู้แล้วถึงจุดจุดหนึ่งแล้วว่าตัวเองไม่ใช่เพศ ตามเพศกำเนิดนะครับ มีหัวใจที่ ไม่ใช่เพศกำเนิดของตัวเองอย่าง ผู้หญิงเกิดมามีใจอยากจะเป็นผู้ชาย หรือผู้ชายเกิดมา มีหัวใจเป็นผู้หญิงนะครับ ก็ ถ้ามั่นใจแล้วว่ามันมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้จริงๆก็ แปลงเพศไปเลยครับ แล้วก็ ทำให้ถูกต้อง แล้วก็ มีความชัดเจนในเรื่องนี้อย่างอย่างชัดเจนอย่าง ถูกต้อง อยู่ภายใต้ คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก ควรจะมีชมรมหรือว่ามีหน่วยงานเข้ามาจัดการเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรม ครับ หากเราจะเปลี่ยนเพศแบบนั้น เราจะข้ามเพศแบบนั้น เราจะต้องเป็น พลเมืองที่ดีภายใต้ศาสนาพุทธด้วยนะครับ อันนี้ผมว่าสำคัญมากๆ ไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วเราอยากจะเปลี่ยนเพศแปลงเพศหรือ ทำตัวยังไงก็ได้แสดงอารมณ์อะไรก็ได้ อันนี้ทำไม่ได้นะครับ ไม่สมควรครับ ก็ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดี ในเมื่อ จะเปลี่ยนแล้วก็ควรจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีด้วยครับ ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่ ต้องการทำอะไรก็ได้ตามอารมณ์ เพราะมีเงินแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ไม่ดีครับ ก็ ครอบครัว การมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ สำคัญมาก ผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะว่าถ้าเรา สนับสนุน การมีหลากหลาย เพศมากเกินไป ความหลากหลาย ของเพศ การใช้คำว่าเพศทางเลือกนี่ผมไม่ชอบคำนี้มากๆเลยนะครับ มันมันไม่สมควรจะเลือก เราควรจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แค่นั้นเอง แค่แค่นี้ครับ เพราะว่าถ้าเรามีความหลากหลายทางเพศแล้วสมดุล ในการ ใช้ชีวิตในสังคม ก็จะเป็นปัญหาเด็กๆเกิดมามองแล้วก็จะ สับสนครับ ก่อให้เกิด ความวุ่นวาย ความโกลาหล บนมนุษยชาติของโลกเราด้วย มันจะจัดการได้ยากครับ ผมอยากเห็นความสวยงาม อยากมองไปในที่สาธารณะเนี่ย มองไปแล้วก็ เห็นภาพครอบครัวที่มีความสุข พ่อแม่ลูก มีความอบอุ่นอย่างเงี้ยครับมัน มันสำคัญมากๆนะครับกับ กับการดำเนินไปของมนุษย์บนโลก ของเราใบนี้นะครับ สำคัญมาก เพราะฉะนั้นก็ พ่อแม่ครับพ่อแม่ ถ้าไม่ดีไม่มีหลัก ไม่ ไม่สั่งสอน ลูกให้ถูกต้องนะครับก็ ก็ต้อง ผิดที่พ่อแม่แล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องมองดูตัวเองแล้วว่าวันนี้เรา เราทำหน้าที่นี้ดีไหม ทบทวนตัวเอง ก็ ยึดหลักไว้ครับยึดหลัก ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไว้ถ้าเราเป็นชาวพุทธนะครับเราก็ ยึดหลักไว้ให้ดีครับ เพราะถ้าระบบครอบครัวแย่ตัวเราแย่ลูกก็จะแย่นะครับส่งผลให้ประเทศชาติเราก็พังไปด้วยนะครับ กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ พื้นฐานครอบครัวที่ดี จะเป็นหลักสำคัญนะครับ ก็ การฟังสื่อมวลชน ผิดๆมากๆเพราะว่าปัจจุบันเราก็ ถือมือถือกันคนละเครื่อง ใช้อินเทอร์เน็ต ลืมพระพุทธศาสนาของเราไปเราเราไม่ได้น้อมเข้ามาใส่ใจเลยเราไปหยิบ ตรงนั้นหยิบตรงนี้หยิบความเด่นความดัง อะไรที่มันเป็นทางโลกมากเกินไปครับ เพราะว่าความรู้อื่นๆความรู้อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะจบปริญญาเอกกี่ใบก็ตาม ยังเป็นความรู้ที่ดี ได้ไม่เท่าความรู้ ที่พระพุทธเจ้าท่าน อยากให้เรารู้นะครับก็คือพระธรรมนั่นเอง ถ้าเรามีพระธรรมนี่คือเป็น เป็นความรู้ที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ครับ เป็นความรู้ที่เราเรียกว่าเป็นอริยทรัพย์ครับ สามารถที่จะให้เราใช้ชีวิต แห่งความเป็นมนุษย์ ของเราเนี่ย ได้ดีที่สุดจนถึงวันสุดท้ายที่เรา หมดลมหายใจไปเลย ใครก็เอาไปจากเราไม่ได้ด้วยนั่นเอง ไม่มีความรู้ไหนจะดีเท่ากับพระธรรมของพระพุทธเจ้านะครับผมก็ฝากไว้ด้วยว่าอย่าลืมพระพุทธเจ้านะครับอย่าลืมศาสนาพุทธของเรา ถ้าเราลืม เรา ไปใส่ใจกับ ทางโลกมากนะครับ โลกโลกาภิวัตน์เรา วันนี้มัน มันไหลความเลว ถ้าเรามัวแต่เพลินกับมันเนี่ยมันจะไหลไปไกลเลยนะครับก็จะย้อนกลับมา จุดที่ดีเนี่ยยาก เราต้อง กลับมาเกรงกลัวแล้วก็เคารพพระพุทธเจ้าของเรานะครับ เพราะท่านสอนทุกสิ่งทุกอย่างไว้ดีแล้ว ดีที่สุดแล้วครับ หากเราทำตามนะครับ เราก็จะประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งทางโลกด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งทางธรรมด้วยครับ ไม่มี ใครหรือว่า สิ่งใดๆจะ เทียบเคียง พระพุทธเจ้าของเราได้แล้ว ท่านสอนไปทุกอย่างแล้วอยากให้ ทุกๆคนเนี่ย น้อมหยิบพระธรรมของท่านเนี่ยมาศึกษามาหาความรู้เรื่องนี้ครับ แล้วเราจะได้ทรัพย์ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แห่งความเป็นมนุษย์ รับประกันได้เลยครับ ก็ พูดมาถึงเรื่อง ครอบครัวนะครับ ก็ เป็นสิ่งสำคัญ ด้วย topic เรื่องการนอกใจนะครับ อิสรภาพเรื่องเพศ ปัจจุบันนี้ทำให้ความโกลาหลความวุ่นวาย มันมากขึ้นเรื่อยๆ และสุดท้ายมันจะกลายเป็นหายนะภัยพิบัติของโลกใบนี้นะครับ ก็ คิดใหม่นะครับ คิดใหม่ ด้วยหัวข้อนี้ที่ผม เปิดมาอ่านก็ ทำให้ได้พูดถึงเรื่อง ศีลธรรม พระธรรมของพระพุทธเจ้าไปด้วยก็ เป็นเรื่องที่ดีครับ ก็ขอจบ เท่านี้ สวัสดีครับ